สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อนายคณิตดวงแสงจันทร์ครับ
ตอนนี้ทราบมาว่ามีชื่อเสียงโด่งดังในทางโซเชียลมากเลยนะคะ
ครับ ครับ
มีคนมาดูทั้ง Facebook มาดูทั้ง YouTube เลยค่ะ
ครับ
เข้ามาเป็นสมาชิกยูนิไลฟ์ได้ยังไงอะคะ
ทีแรกคุณทวีดอนทองหา มาเจอพริกผมที่สวน แนะนำผมให้ทำแบบของบริษัทยูนิไลฟ์เขาทำ ผมเลยได้คำที่ปรึกษามาจากคุณทวี พริกสอนแดงครับซุปเปอร์ฮอต1ครับ
ค่ะ
พันธุ์สอนแดง
ทำไมเราถึงเลือกพันธุ์นี้มาปลูกอะคะ
เพราะว่าพริกมันออกลูกสวยครับ เม็ดสวย ตลาดเขาก็นิยมครับ
ค่ะ แล้วพันธุ์นี้เขาขายเป็นพริกสดหรือว่าพริกแห้งอะคะ
พริกสดครับ เมื่อปีกายผมได้โลละ100ผมก็ได้ครับ ขั้นแรกผมต้องเตรียมแปลงก่อน เตรียมแปลงแล้วก็ไถพรวนไถขึ้นแปลงตากแดดไว้ครับหว่านขี้ไก่หว่านปุ๋ยคอกครับ เตรียมแปลงเสร็จแล้วเราก็เพาะกล้าพันธุ์ครับ
เวลาเพาะกล้าต้องทำยังไงคะ
ขั้นแรกเราต้องเพาะเอาเมล็ดพันธุ์ไปแช่กับ น้ำซีฟิลครับ เป็นตัวยาที่จะทำให้มันงอกไวเจริญเติบโตไวครับ
ค่ะ
เราแช่น้ำไว้ประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงเราก็เอาขึ้นมา
เพาะหยอดไปหลุมละ1เมตร 2เมตรนะคะ
เราหลุมครับ แล้วแต่เราจะใส่ครับ จากนั้นเราก็เอาไปทับกันไว้ครับ
ซ้อนกันเอาวางซ้อนกัน
ซ้อน ครับ
ค่ะ
พอมันงอกขึ้นมา เราก็เอาไป
แผ่
แผ่ไว้
ค่ะ
ที่ยกสูงขึ้นหน่อยครับ เพราะว่าวางติดกับดินเชื้อรามันจะขึ้น ประมาณ 25 ถึง 1 เดือนครับ ช่วงเราที่เอาไปปลูกเรา ใช้ กะละมังครับกะละมังแล้วเอาน้ำซีฟิวใส่ทาริ้วลงไปฆ่าเชื้อราด้วยครับ
จุ่มแล้วก็ไปวางไว้
ไว้
แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยเอาไปปลูก
ครับครับทำย้ายก้าลงหลุมแล้วเราก็ปล่อย ทาริ้วไปตามน้ำฆ่าเชื้อ
อ๋อ
ราในดิน
ฆ่าเชื้อไปอีกรอบนึงใช่ไหมคะ
อีกครับ
เดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปชมแปลงพริกของคุณพ่อคณิตกันนะคะ ตอนนี้นะคะเกษตรกรก็พาเรามาอยู่ที่แปลงพริกนะคะ อายุประมาณ 80 วันค่ะ มีการใช้ชุดบำรุงในแต่ละช่วงยังไงบ้างนะคะ
ใช้ยูโอนิกผสมกับปุ๋ยสูตร 4600 ครับปล่อยมากับน้ำตอนที่ปลูกพริกเสร็จนะครับประมาณสัก
ค่ะ
3-4 วันเนี่ย
ค่ะ
เราจะปล่อยมาแล้วก็บวกซีวิวเข้ามาด้วย
อ๋อ ก็เพิ่มซีวิวเข้าไปด้วย
ครับเพื่อเพิ่มการกระตุ้นราก
ค่ะ
แค่2 กิโลครับ
2 กิโลกรัมพื้นที่เท่าไหร่อะคะ
ครับ พื้นที่ประมาณ1 ไร่ครับ
1ไร่ให้แค่
ครับ
2 กิโลกรัมนะคะ
ครับ
เราจะให้ปุ๋ยตัวนี้จนถึงอายุ พริกที่50วันครับก็คือประมาณ5ครั้ง
อืม ค่ะ
ครับ
สูตรนี้มันจะช่วยบำรุงอะไรคะ ช่วยเร่งอะไรมั่งคะ
เร่งรากครับเร่งราก แล้วเร่งลำต้นเนี่ยมันลำต้นใหญ่ใบสวยใบงามครับ
เวลาเขาที่ปล่อยปุ๋ยมาเสร็จทางดินมาเสร็จนะครับเขาก็จะมี ปุ๋ยทางใบ
อืม
ปุ๋ยทางใบก็คือจะฉีดตามกันเลย
ใช้ควบคู่กันเลย
ใช้ควบคู่กันเลยครับทุกๆ10วันเหมือนกันก็
ค่ะ
ครับ
มีตัวยูนิฟอร์ดเอ็นเร่งต้นแล้วก็ซีวิวเป็นยาขยันสำหรับพืชแล้วก็ตัวนีโอไฮแคล
ค่ะ ค่ะ
และซิงค์พัดเข้าไปด้วยเพราะพื้นดินเราขาดสังกะสีโดยธรรมชาติ
อ๋อ ควรจะพ่นทุกๆกี่วันนะคะ
ทุก10 วันครับ
ทุก10วันเหมือนกัน
ครับ
อ๋อ ก็ไปพร้อมข้างล่างก็ให้ระบบน้ำไปใช่ไหมคะข้างบนก็พ่น
พร้อมครับ ครับ ข้างบนเราก็พ่ นไปครับ
ค่ะ
25 ถึง 30 วันเราเริ่มทำสาวแล้วครับ
เราทำเสาเพื่ออะไรคะพี่ตุ๋ม
การทำสาวก็คือถ้าพริก <coughs> เขาอายุประมาณ25วันเขาจะเริ่มออกดอกครั้งแรก
ค่ะ
พอเขาออกดอกต้นเขายังเล็กเกิน แล้วเขาจะแตกแขนงเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
เราก็หยุดการแตกแขนงแล้วให้เขาไปเลี้ยงลำต้นลำต้นเขาจะใหญ่มากแล้วเขาจะบานอยู่ข้างบน
ค่ะ
ครับคือจะบานแล้วก็เขาจะให้ผลผลิตที่ยาวนานมากกว่าที่เราไม่ทำครับ
อืม หลังจากนั้นเนี่ยพอพริกอายุประมาณสัก 50 วันใช่ไหมคะ ที่เขาจะเริ่มออกดอก
ครับ
ก็จะเปลี่ยนสูตรปุ๋ยทางดินนะครับเราจะเปลี่ยนสูตรปุ๋ยทางดินเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ
ครับ
อืม
ผสมกับยูโอนิกเราเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้มาของนักคณิตให้มาเป็น3กิโลใช่ไหมครับช่วงนี้จะขึ้นจะเพิ่มปุ๋ยขึ้น
ครับครับ เพิ่มปุ๋ยขึ้น
ฉีดพ่นข้างบนเราก็จะใช้ ยูนิแพนแดงนะครับตัวซีวิวยังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ตัวแคลเซียมขาดไม่ได้นีโอไฮแคลนะครับเราจะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวซิงค์พัดก็ยังใช้อยู่
ค่ะ
ครับ
ผมยอมรับเลยว่าพริก ผมนี่ตั้งแต่ใช้ของบริษัทยูนิไลฟ์มานี่ผมยอมรับว่าสุดยอดเลยครับ
อืม
สุดยอดแต่เก่าแต่เดิมเลยครับ
ประทับใจมากกว่าเก่า
ประทับใจมากที่สุดเลยครับ
<laughs> ไปถึงชุดบำรุงผลนะคะ ทีนี้พริกมันก็จะติดเม็ดนะคะ เราก็ควรใช้ชุดบำรุงชุดไหนบ้างคะ
ปุ๋ยทางดินใช้ตัวเดิม นะครับใช้ตัวเดิมใช้สูตรเสมอปุ๋ยทางใบเราจะเปลี่ยนเอายูนิแพนแดงออก
ค่ะ
แล้วก็เอายูนิฟอร์ดเคเข้ามาเท่านั้นเองครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
ฉีดเหมือนเดิมฉีดเหมือนเดิมจน
ตลอดเลยแหละ
ตลอดจนหมดชุดนี้ไปครับ
ก็ยึดหลักเอาที่ว่า
10 วัน
ให้ทุกๆ10 วัน
ครับทุก10 วันแล้วก็พ่น
ถ้าทำไมต้องให้ถี่ขนาดนั้นด้วยอะคะ
เพราะว่าเราต้องบำรุงมันนะบำรุงให้มัน งามอยู่ตลอดเนี่ย
แล้วอย่างให้ถี่อย่างนี้คือในมุมมองของเกษตรกร
ครับ
คิดว่ามันเปลืองไหมคะ
มันก็ไม่เปลืองเท่าไหร่ครับแต่ ผลผลิตเราออกมามันคุ้มครับ
ส่วนผสมที่เราให้นะครับเวลาเราฉีดทางใบเนี่ยของยูนิไลฟ์เนี่ยส่วนผสมเขาจะไม่เยอะจะใช้แค่5 cc 10 cc หรือ 20 cc นะครับแล้วก็ปุ๋ยทางดินเราใส่ทีนึงก็3กิโล
อืม ค่ะ
ก็รู้สึกมันใส่บ่อยก็จริงแต่ว่ามันใส่ทีละน้อยๆครับ
ค่ะ
แล้วก็พริกไร่หนึ่งเนี่ยเราจะใช้ยูเรียแค่ครึ่งกระสอบ
อืม
แล้วก็ใช้15กระสอบหนึ่งต่อรอบการผลิตที่เราเก็บกันยาวๆถึง7เดือน ที่เราเจอช่วงพริกเล็กก็คือจะเป็นตัวรากเน่าโคนเน่าเจอน้อยมากนะเราไม่ค่อย
ค่ะ
ครับ
เจอกันเพราะว่าเราป้องกันมาแล้ว
ที่ ของเราป้องกันดีป้องกันด้วยทาริ้ว
อืม ค่ะ
ครั้งตั้งแต่เพาะเมล็ดเลย
กุ้งแห้งเทียมมันจะเหมือนโดนน้ำร้อนลวกแล้วก็ยุบยุบลงไปถ้ารักษาเราจะใช้ นีโอเมเนอร์ กับนีโอไฮแคลฉีดพ่น
ค่ะ
เพื่อ ทำให้เปลือกเขาหนาถ้าเป็นกุ้งแห้งแท้เราจะฉีดสับลากับตัวเบนเอฟ ครับแล้วเราจะหยุดชุดบำรุงทั้งหมดถ้ามันไม่เจอเราใช้การป้องกันเราจะฉีดไปพร้อมกับชุดบำรุง
ค่ะ
แต่ถ้าเราเจอว่ามันเข้ามันมีอาการเข้าแล้วเราจะฉีดพ่น2ครั้งติดกันห่างกัน24ชั่วโมง
ค่ะ
มันเป็นแมลงพวก เพี้ยไฟครับเพี้ยไฟ
ไฟ กับลายแดงนะ
กับไรแดง
เพี้ยไฟกับไรแดงก็จะมาพร้อมๆกัน
ครับ ครับเขาดาวใช้ไรใบครับ
เขาดาวนี่ก็คือป้องกันกำจัดเพี้ยไฟใช่ไหมคะตัวไรบายนี่ก็คือป้องกันกำจัดไรแดงก็ใช้ไปพร้อมกับชุดบำรุงรุ่นเล็กเลย
เขาดาว เพี้ยไฟครับครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะผลผลิตที่ได้เป็นยังไงอะคะ
ผลผลิต ที่ผมเก็บมาเนี่ย ผมเก็บครั้งแรกเนี่ยประมาณตัน5ครับครับ
อันนี้คือถือว่าเยอะมาก
เยอะเยอะเยอะ
เทียบจากเมื่อก่อนหน่อยเทียบจากเมื่อก่อนหน่อย
เมื่อก่อนประมาณ500-600 กิโล
500-600 กิโล
<laughs> เดี๋ยวนี้ผมได้ครึ่งต่อครึ่งกลายครึ่งตั้งแต่ผมมาใช้ของบริษัทยูนิไลฟ์มาผมเพิ่มขึ้น3เท่าเลยครับ
ต่ำ ค่ะ 3 เท่าเลยเหรอคะโอ้โห
ครับ <laughs> จาก500 กิโลมาเป็นตัน5
ค่ะสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่จะรู้จักกับยูนิไลฟ์เนี่ยเก็บได้ประมาณสักกี่เดือนนะคะ
ประมาณ 2-3 เดือนก็หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
อันนี้นี่ 7 เดือนครับมันจะแตกยอดใหม่ขึ้นมา2 รอบ 3 รอบผมก็ บำรุงมันอยู่อย่างนั้นเลย
อืม
ยาของ ฮอร์โมนของบริษัทเรา
เก็บไปแล้วมีโทรมไหมคะ
บำรุง ไม่โทรมครับผมประทับใจมากเพราะว่าปีนี้ผมคาดว่าพริกผมแปลงนี้แหละจะได้ประมาณ5 ตันครับ
1 ไร่ใช่ไหมครับ1ไร่1
อืม
1 ไร่ครับครับ
ไร่เนาะ พื้นที่1ไร่
ครับเมื่อก่อน3 ตันครับ
3 ตันโหเพิ่มมาเป็น5 ตัน
ครับ เพราะว่าแปลงพริกผมสวยมากครับปีนี้ครับ
ค่ะแล้วก็ได้ข่าวมาว่ามีคนเข้ามาขอเยี่ยมชมแปลงบ่อยๆใช่ไหมคะ
ครับครับมา ทั่วภาคอีสานเลยครับ
ทำไมเขาถึงมากันนะคะ
เขามาชมแปลงพริกผมครับเพราะว่า
แล้วเขารู้ข่าวเราได้ยังไงอะคะ
เขารู้ข่าวทางบริษัทเรา
เอาไปลง YouTube
ทั้ง ลงไป YouTube
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ไปลง YouTube
ก็มี YouTube นะครับ มี ทีวีออนไลน์ แล้วก็มี Line มี Facebook นะครับ
Facebook
มีทั้งประเทศลาวก็โทรเข้ามาครับ
อ๋อประเทศลาวด้วยค่ะเขาโทรมาถามเราเกี่ยวกับอะไรคะ
ครับ เขาโทรมาถามเรื่องผมปลูกพริกแล้วผมใช้ยาอะไรต่ออะไรผมก็ว่าผมใช้ของบริษัทยูนิไลฟ์
อืม
ใครสนใจที่อยากจะทำเหมือนผมนะครับเบอร์โทรผม 0921534428 ครับเบอร์โทรผมแปลงผมอยู่ที่
ค่ะ
บ้านดอนน้อยตำบลพลงามอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ
ทางบริษัทก็ขอขอบคุณนะคะพ่อคณิตนะคะแล้วก็พี่ตุ่งนะคะณัฐวัฒน์นะคะที่พามาเยี่ยมชมแปลงแล้วก็เขาเรียกว่าให้สาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องการปลูกพริกของเราค่ะ